อะไรครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมรักเกมครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม Rise of Aeros กันนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันนะครับว่าร้าน Molly Store เนี่ย เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมรักเกมครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม Phone 4ทุย เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมรักเกมครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม Rise of Aeros กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าร้าน Ongoing Store ของ Molly Store เนี่ยอะไรน่าแลกอะไรไม่น่าแลกนะครับนะครับ พอเราเลื่อนไปนะครับ ด้านล่างเนี่ย ผมจะแลกไปแล้ว 2 อันนะครับ ถามว่าเฮ้ยตั๋วฟ้าน่าแลกไหมสำหรับผมมองว่าน่าแลกนะครับ เพราะว่า 1 เลยนะครับ ตั๋วฟ้าเนี่ยมันเอาไปผูกโยงกับ ชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้มันจำเป็นต้องใช้ตั๋วฟ้า 14 ตั๋ว เพื่อ แลกตั๋วส้ม 10 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขถ้าใครไม่มีตั๋วฟ้าเนี่ย คุณจำเป็นต้องดึงตั๋วฟ้า อันนี้ก่อนนะครับนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยมันแลกได้ครั้งเดียวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ขาดตั๋วฟ้าต้องดึงอันนี้นะครับ ส่วนใครที่มีตั๋วฟ้าแล้วจะแลกหรือไม่แลกอันนี้เพื่อนๆต้องชั่งใจเอา แต่สำหรับผมมองว่าแลกยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่าปกติเดิมทีเราเวลาเราเอาตั๋วฟ้าไปแลกอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้ประมาณ 1,800 นะครับ แต่ว่ามันลดราคาให้เรา 20% นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตั๋วฟ้า 14 อัน แลกตั๋วส้ม 10 อัน ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตั๋วส้มเนี่ยนานๆนานๆทีมันจะ ให้เรานะครับสะสม ได้หน่อยนึงนะครับ ไม่ได้ให้โอกาสแบบนี้มาบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไงเอาตั๋วฟ้ามาแลกเป็นตั๋วส้ม เหมือนกับว่ามันเพิ่มโอกาสให้เราเอาตั๋วส้มเนี่ยไปเปิดในตู้อนาคต แล้วก็ที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆนะครับ ตัว ตู้บางตู้เนี่ยอาทิเช่นตู้นี้แล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะแบบใช้ตั๋วส้ม 20 อันเพื่อ ได้ตั๋วส้มเพิ่มอีก 10 อันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขแบบเนี้ยมันไม่ได้มีกับตู้ธรรมดานะครับตู้ธรรมดาหน้าตาเป็นไง ตู้ธรรมดาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมนะครับ เห็นไหมเงื่อนไขมันไม่ได้ขึ้นให้เพื่อนๆแบบทำแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการที่เราเอาตั๋ว ฟ้ามาใช้นะครับ ผมมองว่าเอาตั๋วฟ้าเนี่ยไปแลกเป็นตั๋วส้มน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่านั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะเพื่อนๆแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าแบบเนี้ยคุ้มนะครับ แล้วถามว่า ตั๋วฟ้า2แลกตั๋วส้ม1คุ้มไหม อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยขาดตั๋วส้มหรือเปล่าสำหรับผมมองว่าแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้นะครับ ถ้ามีตั๋วฟ้าก็แนะนำให้แลกนะครับ ถ้าไม่มีตั๋วฟ้าก็ไม่แนะนำให้แลกนะครับ เพราะว่ามันอัตรา2ต่อ1เลยคนดูถ้าเพื่อนๆไปเปิดตู้ธรรมดาก็คือเปิดได้ 20 ครั้ง แต่กลับกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเปิดตัวหน้าตู้เฮ้ยตัวนี้มันเก่งอ่ะมัน TIS เลยอ่ะคุณก็สามารถแลกได้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับไอการแลกอันเนี้ยนะครับ2ต่อ1ถามว่าข้อดีของการแลกคืออะไรคุณ ได้เปิดตัวหน้าตู้นะครับ แต่ข้อเสียคืออะไร เราสามารถเอาตัวฟ้าเนี่ยไปแลกการันตีอาทิเช่นอะไรนะครับ คือ normal summon ghostnet เนี่ยนะครับ มันมีโอกาสได้ตัวแบบ ตัวเก่าๆนะครับ ซึ่งถ้าตัวเก่าครบ 6 ดาวแล้วอ่ะ มันจะส่งผลทำให้เราจะได้ตัวการ์ดทอง ซึ่งเอาการ์ดทองเนี่ย ไปอัพดาวให้ตัวหน้าตู้ได้นะครับเดี๋ยวจะพูดแล้วงงๆนะครับ นี่ครับ ของผมเนี่ย ตัวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือตัวที่ 6 ดาวเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เวลาเราได้ตัวฟ้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการ์ดทองนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครแบบไม่เข้าใจเนี่ยเปิดให้ดูเลยนะครับ แบบรูปผมเนี่ย รูปผมอะ รูปแบบรูปหน้าตู้เขาเรียกว่ารูปดั้งเดิมอะมันไม่ใช่รูปเสือเนาะมันจะเป็นรูปแบบ เนี่ยรูปอย่างเงี้ยนะครับรูปไวท์เจสเนี่ยประมาณเนี้ยรูปตัวเนี้ยถ้าปกติแล้วอะ ถ้าไอตัวเนี้ย6ดาวอะ คุณจะได้เป็นเศษการ์ดทองเว้ยซึ่งจะ นำไปอัปเกรดตัว รูปไม่ว่าเป็นรูปหน้าตายังไงอะขอให้มันเป็นรูปอะคุณจะอัพดาวได้ทันทีนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยเซราคาออสเฟมเนี่ยมัน 6 ดาวนะครับ ในอนาคตถ้ามันมีตัวเซราที่เก่งเนี่ย ผมสามารถเอาการ์ดทองเนี่ยมาอัปเดตตัวเซราได้เลยนะครับ นี่นะครับ เวลา ปลุกพลังเห็นไหมมันมีให้เลือก 2 แบบก็คือ เอาตัวการ์ดทองหรือว่าจะเอาตัว ที่เปิดได้หน้าตู้ เอามา awaken หรือว่าปลุกพลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับเพื่อนๆสำหรับผมมองว่าได้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่ว่าแบบไหนมันสำคัญกับเพื่อนๆมากกว่านั่นเองนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องรักเกมครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกันครับ